พูดเหรอคือมันจะมีแบบบางวีที่มันให้เลือกคู่ที่แบบเลือกที่เราคิดว่าคะแนนต่ำสุดอะ เออแล้วถ้าเกิดคู่นั้นก็ไม่ต้องออกแต่ถ้าเลือกผิดก็ออกอะไรอย่างเงี้ย
มีอะไรไม่ได้เลือก
อืม
เดี๋ยวนะแต่ตอนที่เขาพูดเขาบอกว่า คู่ของคุณ จะ
คือไม่ต้องออกอาทิตย์หน้า
ไม่ออกวีคหน้า ถ้าได้คะแนนน้อยสุด
ใช่
คู่ของคุณ
ก็คือหมายถึงว่าเอ็มกับแม็กไม่ต้องออก
แค่ว่าสองคนใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่แบบมันเป็นคู่อย่างนี้ อืม
ค่ะอ๋อลืมติไวเลส
เอาให้น้ำด้วยดิ
อืม
เรียนไม่ต้องไปก็ได้ ไอ้เหี้ย บ้าเดี๋ยววันนี้ ไม่เออ
ทำไมบอกได้แล้วโอ้ย
อะไรสิ่งที่เราจะคุยกัน นี่ไม่ได้ทำ เพราะว่าเรา เอ็มของเขา แล้วทีเนี้ยไม่เห็นแล้วนางเอกต้องล้างจาน
ไม่เห็นนี่ก็ คือแบบฟิลมาก
ปวดไม่ไหวแล้วปวดตา ปวดตาคุณ
ร้องแล้วร้องแล้ว
ผู้ชายเป็นนักเชื่อนะ
ดีๆนะติดดี
ทีเนี้ยกลายเป็นว่า
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่เอ็มคนเดียวไปไหนวะไปไหนอะ
โอ้ยยังอยู่อีกนะ
อะไรนะ
เดี๋ยวพี่เอ็มคนเดียวไม่ไปกินหรอก
ไปวันไหนบอกนะคือตาไปด้วยไปด้วยจริงไปด้วยจริงนะ
ไปวันนี้แหละ
เดี๋ยวคืออะไรไปกับแม่สองคนคืออะไร
ไปเมื่อไหร่หรอ
ไม่ใช่คืออ๋อ
ไปพรุ่งนี้
อ๋อจะบ้าเหรอ
ต้องไป เราก็ต้องไปคืนนี้เว้ยเพราะว่าพี่จะได้เที่ยวพรุ่งนี้แล้วกลับมาวันจันทร์
ไปพรุ่งนี้ ไปพรุ่งนี้จริงๆไป3 วันกี่คืนไม่รู้
3 วันเลยเหรอ
สองคืน
ก็กูรอดไปด้วยอ่ะ
โฟโต้
ก็กูรอดไปร้องเพลง
3 วัน2 คืนเอา
โฟโต้โฮเทลโคตรดีอ่ะ
ไม่แม้กับไปเรียนด้วยเขาบอกไปเรียนที่นู่น
ก็ไปเรียนที่นู่นเลยอ่ะ
เออว่ะอ๋อคุณรอดไป
อาจจะต้องรับโจทย์ก่อนคืออาจจะไป
แกก็นั่นนี่แกก็นอนกัน3 คนอ่ะ
เฮ้ยคืออะไร
เออแม็กไปเลยนะแม็กไปเลยไปเลย
ตอนแรกเอากระเป๋าเรากับแม็กมาวางก็แบบ
แต่โฟโต้โฮเทล
เฮ้ยใช่นะคือน้ำงงว่า
โอ้อะไรวะได้เที่ยวเลยเขา
กลัวคำอะไรรู้ไหมเขาบอกว่างั้นคุณเลือกไม่เลือก
ไปพรุ่งนี้ใช่เหรอ กี่โมงอ่ะ
งั้นคุณคนใดคนหนึ่งต้องออกโหน้ำแบบไม่เอางั้นถ้าสมมติว่าคนใดคนหนึ่งต้องออกงั้นไม่เอา ออกเลย
แต่เขาบอกว่าคนอะไรนะตอนแรกตอนสุดท้ายแบบผู้ที่ได้คะแนนเยอะสุดจะต้องลากกระเป๋า
ฮะ
แต่ลากไปไหน
ไม่เขาบอกว่าก็ต้องยังไงก็ตามก็ต้องมีคนออกจากบ้านแต่ว่าจะออกไป
ยังไงก็ต้องมีคน
ก็ออกไปเที่ยวไง
ไหน แล้วพี่เอ็มหน้าเหวอมาเว้ยแล้วเลยบอกไปเที่ยวไปเที่ยว
อ๋อพี่ก็แบบ
ตื่นเต้นมากเลยเอ้าคือตอนแรกก็ดี
ร้องไห้จนคอนแทคหลุดคืออะไร
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โฟโต้โฮเทลเจ๋งมากสวยมากจริง
คุณภูมิท้อตอนออก
เอาให้เต็มที่นะ
เขาบอกกลับมาร้องเพลงไม่ได้สองคน
โฟโต้โฮเทลสวย
เขาไม่เขาเอาครูไปด้วยเอาครูไปสอน
ก็ใช่ไงแต่ว่าแบบ
หายใจแล้วหมอหายใจเข้าลึกๆหายใจเข้า
แม็กเอ้ยครั้งหนึ่งในชีวิตลอง
หายใจเข้า
เอ็มไม่เคยไปเลยโคอยากไปเลย
ยาวๆ
สวยมากคนเดียว
ยินดีด้วย
และถ่ายรูปไหมย่าที่เขาถ่ายรูป
ที่ยินดีคือ ต้องไปมาแล้วเว้ยแต่ไม่
ไม่มีใครออก
โอ้ยเมื่อกี้ร้องไห้ทำไม โอ้เห็นแล้วคือใครออกไม่ได้
เดี๋ยว ไม่ไหวแล้วตอนนี้ตามัวมากเลย
เมื่อกี้งีบเลยตอนเรา
ไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดนะ
ตอนไปยืนกันตอนแรกผมยืนไหลปอนก่อนไม่เท่าไหร่
จันน้ำ น้ำจัน
พอพี่
ไปวิ่งไป
มองไม่เห็นความแปลกอ่ะ
ภูมิเห็นน้ำออก รู้เรื่องเลยไอ้จัน
ได้คิว วิ่งไปก่อนไปผู้หญิง
โอ้ยตายชีวิตออกมายืนกันแบบ
หน้าแป้นเล่นกันเลย
ยิ้มเลยหน้ายิ้มเลย
ไม่เป็นคนหมู่มากไงไม่รู้สึกอะไรเลยว่ายืนหนามึน
พี่เป็นคนหมู่มากไงเลยไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่
ยืนกันอยู่สี่คู่ข้างหลังยืนแบบ
อันนี้ยืนคนเดียว
ไปไหนอ่ะ
ความรู้สึกเหมือนโดนโหวตออกมากกว่าอยู่ข้างหลังเหรอ
เฮ้ยเมื่อกี้ผมไม่กลัวเลยนะพี่รู้ป่ะแบบ เอาไงก็เอาอ่ะ
ยืน คือคิวไม่มีอ่ะเดินขึ้นหน้าแล้วไม่รู้อะไรอยากอยู่กับเพื่อน
ออกก็ออกอ่ะเนี่ยอย่างมันอ่ะเมื่อกี้
นางก็ว่า
แล้วตอนร้องเพลงตีมเมื่อกี้แบบมันสุดแล้วอ่ะ
ไม่เคยร้องเพลงตินได้มันได้ขนาดเนี้ยตอนที่วิ่งไปอ่ะ ตอนน้ำเห็นพี่ปูนอ่ะเดินลงไปเว้ยแล้วน้ำรู้ว่าพี่ปูนอ่ะน่าจะยั้งอยู่
ความจริง ทีมงานหมด
น้ำเลยพาไป
ทีมงานคู่อยู่ใครไปเป็นเพื่อนวิ่งกันจ้าแล้วแบบเอาประกันไม่อยู่ไม่มีทีมงาน
เปลี่ยนชุด
ไปเลยเหรอ
จับกูใส่กระด้งแบบเฮ้ยไม่ได้ ไล่เลิกไม่ผมวิ่งไปก่อนเลยตรงนั้นอ่ะ ฮะ เฮ้ยว่ายน้ำเปล่าไม่ว่าเอาไม่ต้องระบายลมณ์เลย
ว่ายน้ำเปล่า ว่ายน้ำเปล่า
ไม่ได้เจอ
ว่ายน้ำเปล่า
โอ้ยเขาเอากลับมาก็ดีแล้ว
ว่ายน้ำเปล่า ว่ายน้ำเปล่าว่ายนะ
3 วัน 2 คืนนะแม่เฮ้ยอยู่กับลุก
พูดแล้วนะ เฮ้ย
คือตอนนี้ไม่ได้ห่วงเรื่องนั้นแบบ
ไม่ เราจะไปว่ายน้ำ
ตอนนั้นแบบใครออกไม่ได้เลย feel ตอนแบบแค่มายืนสามคนแล้ว
เข้าใจไม่ก็เห็นแม็กร้องไห้บนเวทีเมื่อกี้
ไม่แล้วร้องก่อนที่มันจะร้องเลย ไม่ตอนนั้นแบบใครออกไม่ได้เลย
เออ
เป็นคู่ที่เขาเอาไปเล่นสองคู่เลยนะเราคู่เรากับคู่พี่ภูมิ
สุดยอดนายแน่มาก
พี่แม็กน้องงูครับ
ไป พอทีจบสัปดาห์ผมไม่คุยกับใครละ
เนี่ยพรุ่งนี้เดี๋ยวดีน่าก็โดน อาทิตย์หน้าโดนต่อจริงอ่ะ
เมื่อกี้แฟนมาด้วยตรงจุ๊บอะได้
แม่หาไม่เจอ
ไอ้นะแฟนไม่ได้งอนแล้ว
จับมืออย่างนี้เลยแล้วก็
เขาบอกแล้วเขาไม่ได้ว่าโอ้โห
อ่า
ออกไม่
เอ้ย
มีอะไรอะ เชื่อ
รอด
น้องเขาบอกว่าอย่างนี้งี้งี้ทำไมไม่ใส่
ใช่
ใช่แล้วเขาก็ถามว่าทำไมไม่ใส่บอกว่าอยู่ในตู้
แม็กเชื่อว่าใครจะบอกเลยนะมันตึงหงิดตึงหงิด แต่ว่าคือแม็กหาของตัวเองไม่เจอครับผมพยายามวิ่งนะ
วันนี้ไม่มีคนมาเซ็ตผมให้อ่ะขึ้นมาแบบ อย่างเงี้ย
ผมเห็นป้ายหนึ่งครับ
ไม่จับ พี่แม่เพิ่งมาวะ
แม่ไม่ได้มาแม่บอกแล้ว
แฟนมาป่ะ
หาไม่เจอ
เอา
คือเขาเปลี่ยนโซนใหม่หมดเลยเนาะ
ใช่เปลี่ยนหมดเลย
เขาเหมือนป้ายไฟจะไปอยู่ฝั่งนู้นอ่ะสังเกตป้าย
แฟนขับอยู่ตรงนู้นใช่
ใช่
ไฟจะอยู่ฝั่งนู้น
เฮ้ย เป็นความคิดที่ดีกินใช่เลย
เฮ้กินด้วยเลย
ดีใจอ่ะ
มันต้องแกะเปลือกออกก่อนเนี่ย
ไม่รู้มันเป็นความรู้สึกไม่กลัวเลยอะเมื่อกี้
ออกก็คือออก
มันไม่กลัวจริงนะเว้ย
แต่ใช่เขาก็ไม่กลัวเขาก็รู้สึกว่าเออยังไง
ไม่ได้แบบ เราไม่กลัวเลยแล้วเห็นแม็กบอกว่า
มันเป็นตุ๊กตาภูมิคุ้มกันเนี่ย ไม่ตอน
เขาเรียกว่าตุ๊กตาภูมิคุ้มกันนะที่เขาพูดเมื่อกี้
ไม่ใช่อันนี้ดีกว่าฮะ
ใช่
ไม่เขาพูดว่า
ไม่ใช่
เป็นตุ๊กตาภูมิคุ้มกันไม่เหรอเมื่อกี้
ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นภูมิคุ้มกันถ้าเลือกที่จะเอาอันเนี้ย
ไม่ได้กิน ใช่
คือเพื่อนออกอันเนี้ยแต่อาทิตย์หน้าเรา
เพื่อต้องออก
ผมอยากเห็นแม่บอกว่า
ไม่ออก ผมเอาเนี่ยครับ
ก็ต้องเลือกตัวเองดิ
ผมเอานี่ดูกับเขาแบบวันทุย
แล้วคนแบบ
ไม่ต้องเลยอยู่ได้ไปถึง2 สัปดาห์อยู่ได้ไปถึงสัปดาห์นึง
คือมันไม่ต้องคิดเลยอ่ะ
มันไม่ต้องคิดเลยมันเป็นทาง
ไม่ต้องคิดเลย
ไม่แต่
เดียว
ถ้าที่ออกทีละคนคนก็พอดีแล้ว สมมติพี่เอาออกทีละคนพอดีปะ
ไม่รู้แต่นี่คิดว่าเราต้องอยู่อ่ะไม่ได้
ยังเหลือสี่
ต้องอยู่ดิ
เดี๋ยวก่อนนะนี่วีค5แล้วนะขึ้นวีค5 5
อยู่นี่1 เดือนเต็มแล้ว
6 7 5 6 7 8 9 10ใช่ทุกคนทุกวีค
ไม่รู้จะขอบคุณ
เอาเว้ย
เราไม่รู้ไม่คืนแหวนเขาเหรอ
เอาแกขโมยละ
อยากให้ครูใหญ่ให้คุยเหมือนตอนนั้นอ่ะให้ขอบคุณ
แม็ก ยืมดูแหวนหน่อยพี่
มีอะไรจะพูดเยอะแยะเลย
ถอดแหวนมาดูหน่อย เนี่ยยืมแหวนมาดูหน่อย แหวนยืมขอ
รู้สึกว่าที่นี่ไม่ทำตัวเกเรไงแบบ
เหมือนกัน
แต่เขาแบบ ไอ้ที่นี่ไม่ทำตัวเกเรจริงนะกับอาจารย์แบบไม่กับคุณครูไม่ได้เกเรกันนะแต่แบบหาเหตุผลให้ตัวเองตลอดนะเวลาครูติตรงนั้นตรงนี้เฮ้ยมันไม่ เราอยากบอก
ขอบคุณมากมากเมื่อกี้
ไม่ขอบคุณคนที่แบบ
เรารู้สึกถึงเขาเรียกว่าอะไรอะอารมณ์เลยคือรู้สึกถึงจิตใจเลยเว้ยตอนเราหันหน้ามองแล้วเราแบบอยากร้องไห้มากเลยไม่ไหวแล้วอะ
โอ้นี่พอตั้งแต่เพื่อนออกไปยืน6 คน
ดูฝากคืน
เอาเดี๋ยวก็เข้าไปด้วยกันฝากอยู่ทำไมเดี๋ยวมันจะปนกัน
ดูขอคืน
ป่ะ
ต่อไปเอ้ยไปเขียนขึ้นมาแล้วพี่เมียลืม
อ๋อใช่ลืมสังเกต
เฮ้ยนั่งมา
นักเองคู่หูคู่เที่ยวไปละ
หัวเที่ยวไกลแค่นี้เหรอ
ขึ้นเครื่องแน่ขึ้นเครื่องแต่ก็บินแล้วนะ
มันก็อิจฉา
บางกอกไฮเวย์
บางกอกแอร์เวย์ขึ้นสุวรรณภูมิ
โอ้
ขึ้นสุวรรณภูมิ
โห
ไม่กี่วันแล้ว3 วัน
ไม่รู้
3 วัน
2 คืน
2 คืน
สบายใจ
ไปกับคุณโรดอะคิดดูดิ ไปกับคุณโรดเรามีโค้ช
สะพาน คุณรถไม่สอนแล้วจ้ะ
เชื่อป่ะพวกคุณโรดเอาคีย์บอร์ดไปอันหนึ่ง
กระเป๋าแล้วก็กระเป๋าไปนั้นไปด้วย
ไปคีย์บอร์ดแล้วก็กระเป๋าสองอัน
เอาไปอยู่แล้ว รายการนี้ดีจริงๆเหรอ
จบเพลงมันใครได้ฟังบ้าง
คือไม่พูด
จะบอกว่า
ไม่ได้พูด
น่าจะยาก
ต้องเป็นเพลงเดี่ยวแน่นอน
เพลงลูกทุ่งเพลงแดนซ์
ไม่ได้พูดเมื่อกี้
เอ็มว่าแบบลูกทุ่ง
ต้องแดนชัวร์
เฮ้ยถ้าแดนกูรถไม่ได้แน่นอน
ลูก
เพราะว่า
ลูกทุ่ง
2 วันไม่หมายถึงมัน2 วันอะ
อยู่กับครูโรด2 วันไม่ได้ถอดเต้น
ใช่อยู่ใครจะสอนเต้นอะ
นี่นะถ้าสมมติอ๋อไม่พูดดีกว่า บอกว่าถ้าหมวยอยู่แล้วก็คิวได้คู่หมวยแล้วได้เดินถึงคู่
เฮ้ยเว้ย
อือหือ
ระเบิดระเบ้อมันอะ
นอนคนละห้องฮะ
เมื่อกี้เขา
เขาไม่ได้พูดเรื่องอย่างนั้นนะเขาหมายถึงว่าไป
ความเป็นเรื่องก่อน
แล้วคิดดูเอ็มกับเอ็มแม็กนอนคนละห้องแล้วไงเงียบเหงาไหมยังไง
แล้วพี่แม็กกลัวผีด้วย
เอ็มแบบสระว่ายน้ำเมื่อกี้มันแบบ
มันฟินค่ะ
เราเห็นแล้วแบบ
เฮ้ยไม่เป็นไร เขาก็มีสระว่ายน้ำกัน
ไม่เป็นไรจบซีซั่นก็ได้ไปพี่
เออ
นี่
ก็ไปทุกปีแล้วไม่ใช่เหรอ
จริงปะ
จริง
ใช่
12 คนเหรอ
ใช่
สุดยอด
ไม่6 คน
สอง
หกบ้า
คิวกุนตีนว่ะ
จริงเหรอพี่
จริงๆไงพูดจริงๆไป6
จริงปะเนี่ย
คน
ทุกปีเลยเหรอ
หกสุดท้ายเหรอ
ไม่รู้ว่าแต่ไปที่แล้ว6 คน
ใครไม่ว่างก็ไม่ได้ไปไม่เหรอ
ไม่รู้เลยมันใครจะไม่ว่าง6 วัน ไปตั้งต่างประเทศได้ไปฟรีด้วย
เออ
ใครจะไม่
ไม่ติดเรียนติดสอบเงี้ย
แหม่
ไม่รู้อะ
ไม่รู้ดิ
ไม่รู้สนุก
ตลอดอนาคต
มึงคิดเลยเอา
เมื่อกี้เจอผมอะลูกเดิมขอเสียงหน่อยโอ้โหคนกรี๊ดกระจุยอะ
นี่จะเดินชนวิ่งชน
ใครพาวิ่งแล้วเขาวิ่งอย่างเงี้ย
ทำไมอะ
เราวิ่งเอาขึ้นไงก็เลือกเราวิ่งไง
ดีไม่ล้ม ล้มทียุ่งนะ
ไอปอมมันยืนมาเหวกี่รอบนะสองเนี่ย วันนี้เราเพิ่งได้สัมผัสแต่มันแบบมันเป็นความรู้สึกที่แบบไม่เป็นไรอะ
มันชิลมากวันนี้มันไม่
อะไรอ่ะพี่
ยืนปากเหว
กดดันเลย
ชิวนะ
ออกก็ออกเลยเนาะ
ตอนแรกนึกว่าจะให้เลือกคู่ที่แบบคิดว่าจะออกอ่ะคือมัน
โอ้อันนั้นยาก
ตอนแรกเขาก็คิดเขาก็แบบ
เคยแบบให้เลือกคู่ที่เราคิดอะถ้าถูกก็อยู่ถ้าผิดก็คนที่น้อยก็ออกอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นคือแบบ
แต่ก็เสียสิทธิ์ไปด้วยทั้งนั้นอะ
โอ้โหถ้าสมมติเราเลือก พี่เมย์ปอนอยู่แล้วกลายเป็นว่าคู่คิวจันออกเงี้ยเราโอ้โห
ยุ่งเลยนะ
ยุ่งอันนั้นยุ่งจริง
นี่มาอีกขึ้นมาอีกเนี่ยเป็นอะไร
เฮ้ยเก็บ
ใครกินเนี่ย
เราพูดแกไปหาทีมงานจริงๆเว้ยมันเหมือนมันมีอะไรสักอย่างดูดิ
ไหน
แดงๆแล้วเมื่อวานบีบเลือดออกมาด้วยแล้วคือ
บ้า
นะจริงๆ
ยุงป่ะพี่
มันไม่ใช่ยุงแล้วว่ะ
เขาว่ายุงที่เนี่ยกัดแต่แบบมันจะขึ้นแบบนี้แล้วพอไม่เกาไม่อะไรมันจะเป็นอย่างเงี้ย
กัดเลยเรียงเป็นไม้บรรทัดอย่างเงี้ย
ไม่อันเนี้ยเราเมื่อวานอะคิวบีบเป็นเลือดออกมาเว้ย
บีบเป็นเลือดนะถ้าบีบตอนนี้ก็ยังหน้ามีเลือดออกนะ
เป็นสิวเปล่า เป็นสิวป่ะพี่
สิวอะไรไม่ใช่เปล่า
หยีคิว
จริงๆไม่รู้เป็นไร
เฮ้สิวเปล่า
เอ้ยมุกสตรอเบอรี่หายหมดเลยว่ะ
อยากอาบไอยอยากว่ายน้ำอ่ะไม่มีใครอยากว่ายน้ำเลยอ่ะ
ง่วงไหม
จะกินสลัด
นอนกันสามคนน่ะ โห
อื
อย่าย้ายเตียงนะ
ม
ไปเรียนมานอนด้วยกันเหรอ
โหได้ไปเที่ยวด้วย
เดี๋ยวไงกลับมาร้องเพลงไม่ได้ไง
ไปวันไหน แหมไป
คุณโร บอกว่าไปพรุ่งนี้ไม่รู้ใช่บอก
ตลกเวลากรรมการคอมเมนต์เราอ่ะแบบเหมือนไม่อยาก
เราต้องรอได้โจทย์ก่อนเราค่อยไปไง
คอมเมนต์อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เออใช่แล้วว่าเรามันน่าจะได้โจทย์มั้ง
ใช่น่าจะได้จบ
ไปรับพร้อมกัน
อะไรเขาไปแจกโจทย์ที่นู่น
ใช่
ยังได้ยินเลยเมื่อกี้ยังได้ยินเหรอเขาแจกโจทย์ที่นู่น
รอ
อย่าเชื่อพี่เมย์นะ
โอ้ยอย่างโหดอ่ะ
หน้าตาไม่น่าเชื่อถือเลยนะ
แน่นอน
ถ้าได้ออกไปได้เล่นโทรศัพท์ด้วยนะจะประมาณมากเลย
บ้า <laughs>
เขาคงไม่ให้เล่น
แล้วก็
ไม่ได้ไม่ได้อยู่แล้ว
ชอบเพลงเหงามากเลยอ่ะเมื่อกี้ฟังแล้วแบบขนลุกเลยตอนอยู่บนเวที
ทำไมนะ
รอดูพรุ่งนี้นะ
เหงาอ่ะ
มันไม่พออ่ะจริง
คิวเอาอีกเอาคิวเอาอีก ทำมาเลย
พรุ่งนี้น่าจะแจกโจทย์พร้อมกันอยู่เนาะ
บ้าแต่เราว่าทุกวันนี้ทุกคนเต็มที่มากคือแบบ
มันเต็มที่มันเลยสนุกไง
คือเราอาจจะทำอะไรไม่ดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่คือเราก็เต็มที่กับมัน
ออกไม่เสียดาย
เออจริงเต็มที่
ใจไม่ออกอยู่ข้างนอก
โอ้ยมือเมื่อกี้จับไม่อยากล้างเลย ครอบครัว
แต่ใคร
แล้วแต่ครอบครัวครบเลย4 คน
พบอะไร
แฟนด้วย
แม่ที่มาปะ
มาปะ
ไม่มา
แฟนมาเหรอ
มา
ตกลงโอเคกันแล้ว
จับลูกหัวด้วย
อะไรนะ
เราไม่รู้ว่าเราจะเขาจะว่าบ้างนะ
เขาว่าเมื่อกี้พี่เล็กว่าละ
อืมอืมอืม
น้องก็จับแม่
เราไม่จับเราไม่ได้จับ
ไอ้อย่างงี้
จับมือแม่
แต่เราว่าไอ้ที่วิ่งไปน่าจะได้อยู่
วิ่งไปได้
แต่รวมตัวไม่ได้
มันก็ดีอะ
น้องลงบันไดนะ
บันไดบันไดอย่าบันไดบันได
ลงบันไดเลยเหรอ
เออลงไปขั้นเดียว
ไอ้จันก็ลงเห็น
เมื่อกี้ตอนแรกที่เขาเอากระเป๋ามาผมนึกว่ากระเป๋าเวกับหมวยลี่ ผมเลยบอกเฮ้ยเวกับหมวยลี่มาเหรอ
เอาให้เข้ามาฮะ
แต่ตรูเห็นชื่อตูแต่แรกแล้วตอนใครมาเอมาเลยเห็นกระเป๋าต้องอะไรวะออกไปวะอะไรอย่างเงี้ยขำดิ
คิวไปไหน
สเลปี้เอาสเลปี้
คิว
มันแดงอยู่เลย
อย่างนั้นน่ะ
ไม่เมื่อกี้ผมตกใจมากคือมัน peak stage ของจริงอ่ะ
ถามว่า
แบบ
สีแดงคิวกลัวไหมคิวไม่กลัวคิวจะกินนะพี่น้อง
พี่เปิดอ่ะเปิดอีกเปิดอีก
หมก
ดีฟอสดีฟอส
โอ้ย
ทุกคนทำดีเว้ยจริงๆพูดเลยวันนี้แบบดูโชว์ทุกโชว์ดี
ดีฟอสพี่
สนุก
โอ้ยแล้วต้องดูพรุ่งนี้ต้อง
รู้ไหมผมชอบโชว์ใครที่สุด
กดดีฟอสอ่ะคือรูปเขียนน้ำแข็งอ่ะ
ดูพรุ่งนี้แบบ
เก่ง
รู้ไหมผมชอบโชว์ใครที่สุด
ได้อะไรอ่ะ
เปิดเลยไปเลย
โอเค
แอนจ๋า วันนี้ของจริง
โอ้ยนั้นสุดยอดอ่ะ
สนุก
บวกกับเอาวัดความยากวัดความอะไรเงี้ยคือคุณได้เลยคุณเทพอ่ะ อยู่ไหนรองเท้า
เนี่ยผมก็ได้ซ้อมเหมือนกันนะ
แต่ดีทุกโชว์เลยนะแบบสนุกอะ
เฮ้ยจะทำอะไรทำไม
เฮ้ย
บ้าแล้ว
ไอคิ
กดดีฟอสแล้วก็รัน
รู้เรื่อง
ว
รู้เรื่องเลย
แกไปทำอะไรเครื่องเขาเนี้ย
อยากเห็นภาพคิวกำลังกด Slurpee แล้วมันระเบิดออกมาต้ม
แกจะอยากกินอะไรขนาดนั้นไอหนุ่มบาวเอ้ย
แล้วคิวหงายท้องอ่ะ แต่งแล้วมีคู่พี่ภูมิในน้ำด้วย
น้องว่าเราพูดเรานั่นเองแรงมอง
กลัว
ไม่ต้องไปอยากรู้หรอกมันไม่มีใครออก
ไม่เคยกลัวเลย
ใช่
ช่างมันพูดเลยช่างมันไม่ต้องไปอยากรู้
ออกไปก็ได้เริ่มแบบ
เหมือนกัน
ออกไปก็ได้ดูแฟชั่นโชว์
เออออกใช่ มัน
เมื่อกี้เราคิดเลยว่าถ้าเมื่อกี้เราคิดว่าเราออกไปสองคนนะ ต้องเจริญรุ่งเรืองแน่นอนคิดเลยคือเราคิดไว้เลยบนหัวว่าจะเป็นอย่างนี้คือเราคิดอยู่แล้วทุกคืนว่าออกไปต้องทำอะไร แต่ถามว่าถ้าร้องไห้ไหมร้องไห้เสียใจแต่ว่าวันเดียวพอจบ
น้องว่าน้อง
มันไม่ถูกต้องหรอก
ฮะ
ออกก็ออกไม่รู้ดิ
คือเมื่อกี้เราเห็นหน้าบอลแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ได้กังวลเหมือนวีคแรกอะ
ปล่อยชิวเลยออกก็ออก
ก็ต้องหันไปมองหน้าไอคิวมันก็ชิวอะแล้วคือมันชิวกันหมดอะ
วีคแรกแม่ง วีคแรกนี่มันเครียดมากอ่ะ
วินัยมันเครียดจริงทำอะไรไม่ได้เลย
แล้วยิ่งหันไปเห็นแม็กร้องไห้แล้วยิ่งแบบรู้สึกแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วเราก็แบบโอเคแล้ว ยิ่งอยู่ด้วยกันก็ยิ่งรักกันนะ
บ้าหรือเปล่า
โอ้ ไม่รู้จะเป็นโจทย์เพลงอะไรอีกเนาะ
พอกลับมาอยู่ก็เครียดกับจอยนะแต่อยากอยู่ก็อยากอยู่แต่ผมโคตรเครียดกับโจทย์เพลงเลย
เรากลัวลูกทุ่งมากเลย
ไม่มันเดี่ยวอยู่แล้วจะบอกว่า
หลังจากเนี้ยเขาว่าเดี่ยวหมดแล้วแหละ
ประมาณเอ็มคิดว่า 80%
เราโคตรกลัวเลยจริงๆ
80% ลูกทุ่งสำหรับเอ็มนะหรือไม่ก็แบบจุดอ่อนอะเข้าใจปะ
คือร้องได้แต่ว่าเราทำได้ไม่โหด
แบบเอ็มลูกทุ่งไอ้จานสากลอะไรอย่างเงี้ย
เขาว่า
ถ้าจุดอ่อนเนี่ย ถ้าคิวเต้น
จุดอ่อนตายนะ
เพลงช้างสื่ออารมณ์
เอ็มมันตายแล้วเนี่ย
ไม่แต่เขาปีนี้มาแปลกๆคือมันไม่ใช่แบบโจทย์ว่า
เป็นไรจ้าจัด
โจทย์แบบเต้นหรือว่าโจทย์แบบอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นโจทย์ที่แบบ
จะจันเป็นไร
ไม่ได้ไปภูเก็ตร้องไห้
ครีเอทีฟ
แต่ก็ได้นะแต่ว่า
อ๋อแต่ก็จะไม่ได้ไปภูเก็ตเหรอร้องไห้เหรอ
ติดดีๆป้ายชื่อติดอะไรเนี่ยพี่ปูน
เฮ้ยป้าชื่อผมไปไหนวะ
เขาให้ไปทุกคนไหมเหรอ
ผิดทางพี่
เขาไปทุกคนพูดอย่างนี้โอเคดีดี
เขาพูด
อ๋อปิดบ้าน <laughs> ไม่มีใครดูแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ก็ถ่ายทอดสดที่นู่นไง รักษาน้ำหนักยอดเยี่ยมประจำปีครับ
โอ้ จริงปะเนี่ย
เท่าเดิมตลอดเวลา
จริงเหรอ เท่าไหร่เท่าเดิมตลอด
นี่ไง ไม่
อะไร
เอามาเก็บ
นึกว่าแบบช่างเท่าไหร่ก็สมมติ68 68 68เท่าเดิมตลอดเนี่ย
น้ำตา
เก่งเกิน
ดึงขนตาออกไปแล้วเจ็บไหมเนี่ย
เฮ้ย72ได้ไงเวอร์แล้ว
เขาก็รักษาน้ำหนักได้ทุกอาทิตย์นะ
เวอร์แล้ว ยัง 69 เลย
ลดเหรอได้คืนแล้วเหรอ
52.3.1 จุดได้แล้วเจอ
ได้คืนแล้วเหรอ
ไม่จริง
แล้ว
เอาของมุกสีนี่เหรอ
อ๋อที่ร้องไห้ก็จากตา
อันนี้มันสีผู้ชาย
มุกว่าก่อนนะ
หันหน้ามาหันหน้ามา
ฮะ
มุกว่าก่อนนะ
จริงเหรอ
มา65
หนู
เท่าไหร่
ตาไปมา
65 65บอกเลยพี่แบบ
ขึ้น ลงลงลง
เริ่มขึ้นเฮ้ยจริง
65
59เหมือนเดิม 59.5
เฮ้ย
ของมุกพี่ดูลงไปแล้วมันก็
ไม่รู้
ขึ้นไปเรื่อย
มอริเทอะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเนี่ย
มอริเทชัดๆเนี่ย
มันเริ่มแบบมันเริ่มชัดอะ
อยากให้เมื่อกี้มีคนแบบเย่ตอนนี้แบบ
แต่ว่ามันก็ไม่ชัดเหมือนเดิม ไม่เหมือน
ฮามากมันจะตลกมาก
สมมติคิวยืนฝั่งไหนข้างพี่ภูมิปะ
ปั้น
นะ
คิวยืนข้างพี่ภูมิ
คือฝั่งขวา
อ๋อ
ประเด็นคือเมื่อกี้
สมมติ V2 คิว
ไอตอน
แล้วคิวออกมาด้วย
คิวทำ
ที่เราร้องเพลงธีมอะตอนสุดท้ายอะ คือเราแบบกระจายกันมากเลยนะคือประเด็นคือสงสารตากล้องมากเลยไปตรงไหนวะตากล้อง
วิ่งวิ่งวิ่งเลยจ้า
ไม่ต้องสนใจได้ก็พี่ทีมงานมันจับปูใส่กระโดดเอ้ยไม่ได้เอ้ยไม่อยู่ในซีนไม่อยู่ในบทห้ามไปห้ามไป
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เฮ้ย
จริงเหรอ
โดนแน่ๆพูดเลย
โอ้ยเราก็จะโดนดูเอา
พร้อมรับแล้วคือมุกพร้อมรับแล้ว
ไม่โดนหรอกมัน
ก็บอกว่าเราจะโดนไงโดนแน่ๆ
ไม่โดนหรอกโห
มันในคอนเสิร์ตอ่ะ
ไม่เดี๋ยว
ลาเพิ่ง
ไม่เดี๋ยว
ก่อนเดี๋ยวก่อน
เราว่านะถ้าเกิดจะทำแบบ
นี่คืออะไรกิน
ผมไม่รู้
นั้น
เอามุกเลยผมกินแค่ครีมอย่างเดียว
พี่ ไม่รู้ใครออกมา
หนูก็ไม่รู้หนูไม่ได้กิน
เราต้องวิ่งแต่เราห้ามโดนตัวเว้ยเรา
ไม่ไอวิ่งไม่เท่าไหร่คือประเด็นคือ
ฝีมือเขาเอง
ลงไปกอดกันอะ
แล้วทำไมเมย์มันกลับมาคนเดียว
อีเนี่ยลงไปก่อนเลยโดน
อะไรหรอ
เราวิ่ง
แน่ๆ
ตอนวิ่งไปแล้ว
กลับมา
วิ่งกลับมาคนเดียว
เมย์วิ่ง
เพราะเราบอกทุกคนให้กลับมารวมตรงกลาง
ตอนที่แปะเมย์นึกว่าเมย์ไปกับเพื่อนถามไปไม่มีใครเลยอยู่คนเดียวไม่เป็นไรวิ่งไปก่อนวิ่งมาแล้ว
วิ่งมาแล้วใช่ป่ะแต่แบบตอนกลับ
แล้วเราต้องกลับไปตามแบบทุกคนมาตรงกลางมันจะจบเพลงแล้ว
แต่ตอนกลับเราก็แบบเราก็ดึงกลับมานะแล้วก็นั่นแหละ
แต่เนี่ยไม่ยอม
ไม่มีใครดึงหนูเลย
ฉันเห็นมันแบบไปแล้วฉันแบบ
ดีใจแล้วแบบ ได้ขอบคุณเขาจริงๆแบบ
ใช่ใช่ได้ขอบคุณเขาจริง
มันได้ขอบคุณทั่วถึงรู้สึกว่าเราได้ขอบคุณเขาจริงถึงจริงไม่ใช่อยู่กลางเวทีแล้วแบบอย่างเงี้ย
ๆเมื่อกี้มันเพิ่มแบบกำลังใจอ่ะ
เราได้กำลังใจเยอะ
ได้กำลังใจมากอะ
เต็มร้อยตอนนี้
ไม่แล้วถ้าอาต้อยบอกว่า
ไปพร้อมแล้วเนี่ยแจกโจทย์เลยเนี่ย
ผมจะให้สิทธิ์คุณ เลือกให้เพื่อนอยู่นะเองเอ็มพูดใช่ไหมไม่ค่ะ
หนูอยู่เองค่ะหนูอยู่เองไม่
ไม่ค่ะ
เอาเอ้ยเอาต่อยอย่างนี้เอ็มท่านี้เลยอะไรล่ะอะไรล่ะ
ขอแสดงความยินดีกับ 10 นักล่าฝัน เชิญรับกระเป๋าค่ะ
ต่อยต่อย
ต่อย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 
เอานึกว่าน้ำไม่คิดว่ามุกจะเล่นอย่างนี้
อะไร
รับไปเลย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 
คนอื่นเป็น
นี่มันกระเป๋าคนหล่อ
ไม่คิดว่าน้ำไม่ปกติมุกไม่ได้เอา
นี่กระเป๋าหล่อได้
พี่ไม่เปิดเพลงปลุกใจเหรอคะ
โหหล่อเนี่ยเราเนี่ยโห ทรงนี้มันหล่อ
น้อยแตวแนว
ทรงนี้มันทรงนั่นนี่แทงยังโหเขาคือใคร
จิ๊บจิ๊บ
ไม่กรุงแกพูดได้ฟังผ่านหูเขาคือใคร
ยังไม่นั่นไงที่อยู่วง Girls' Generation
อ๋อที่เสื้อชมพูชมพูใช่ไหม
แทยอน
ผู้ชายเป็นอย่างเงี้ย
แย่ จะบ้าหรืออ่ะเพลงไม่มีอ่ะ
ไม่มีเพลง
มันง่วงนอน
ผมต้องการเพลง
ผมไม่ให้
คืออะไร
ผมจะเอาเพลง Academy แบงเชีย
เราไม่ให้
เฮ้เดี๋ยวรอดูวิดีโอพรุ่งนี้พี่
เฮ้ยเป็นไรตีหน้าพี่เมย์เท่าไหร่ เมื่อเช้าพี่เท่าไหร่
66
มันก็ไม่เป็นการชั่งน้ำหนัก
ทำไมน้องมันขึ้นไปวะแค่69
เอาแล้วน้อง
พี่เมย์เสื้อผมให้
ให้ดูให้ดู
ครับไปเลย
มาอีกแล้วเหรอ
โอ้ยไม่เอาเหงื่อแตกแล้วล่ะทั้งนั้นอะไม่ใส่เลย ใส่ไปแล้วล่ะพี่ผมเห็น
ไม่ใช่
ตอนว่าน้ำหนักขึ้นจริง
เสียใจ
ขึ้น อยากว่ายน้ำอ่ะ
ได้นะ
โอ้ยผม
ไม่ขอบคุณมากเพราะว่าแม่งรู้สึกว่าแม็กดื้อมากเลยที่แล้ว
บ้าโห
ที่นั่งแม่งนั่งโดนครูด่าทำให้เพื่อนเสียแล้วก็แล้วแม็กดื้อกับครูคือแบบหาเหตุผลตลอดเลย
โอ้ฟิลแม็กไม่เป็นไรเก่งแค่นี้เก่งแล้วถ้าให้เราลองคิดฮอดนะแม็กเร็วกว่าเราอันนี้เรา
ไม่ใช่หรอกที่เขาขอบคุณคนที่เขาบอก เราดื้อรู้สึกว่า ไม่วันนี้มันก็เลยนั่งแบบรู้สึกว่าแม็กดื้อรู้สึกว่าอาทิตย์นี้มัน ดื้อสวาอะไรอย่างเงี้ย
เราก็แหมเราก็ทั้งคู่แหละเราถามว่าเราเอาจริงๆเรากังวลไหมเราไม่ได้กังวลแต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เรา
นี่ก็งงเหมือนกันว่านี่มองว่านี่เต็มแล้วนะหมายถึงว่าแต่
เราก็ว่าแม็ก
แต่ว่าตามากกว่าไม่ว่าตาจริงเพราะว่าวันนี้มีคนทักแม็กว่าหน้าตาเศร้าๆใช่ไหมวันนี้มีคนทักว่าหน้าตาเศร้า
ตาตก
thank you
บ้าโอ้โหเป็นใครใครก็ทำแบบนี้โหพี่
ไม่เขาให้เลือกเขาไม่เลือก
ทำไมอ่ะ
เขาเล่น
เขาบอกว่า
ต้องเลือกเศร้าไง
เฮ้ยพี่โดนอ๋อนึกว่าเลือด
นี่เขาเลยถามเลยแค่รู้สึกว่าวีคนี้นี่ดื้อไง
คือถ้าให้เลือกเลือกไม่ได้จริง
ทั้ง แล้วก็รู้สึกว่าหาเหตุผลตลอดเวลาครูบอกครูว่า
คนที่แล้วเป็นแบบนี้
หาเหตุผลรู้สึกว่าดื้อแต่มีคนเขาช่วยอะไรอ๋อ
นี่สุดยอด เราเล่นตัวจริงๆนี่สุดยอดมากอ่ะเขาดูเขาแบบ
น้องไหนเอาไปเลยเอาซองไปเลยเอาเพื่อนอยู่
จริง
แต่จังหวะนั้นใครก็แบบเนาะ
แต่แรกงง
ใครก็เลือกเพื่อน
ไม่คิดว่าสัปดาห์นี้เอ้าทำไมเป็นสัปดาห์หน้าเอาทำไงอ่ะทีนี้
ร้องไห้ทำไมปอน
ให้ถ่ายวิดีโอมาใช่ป่ะ
วีผมไม่ร้อง
เขาคงให้ฉันใช้โทรศัพท์อ่ะ
โลกข้างนอกเป็นไงบ้างโลกข้างนอกเป็นไงบ้าง
ซัมซุง
มีความสุขจัง
ถ่ายวิดีโออย่างเงี้ย
เห็นที่เนี่ยเห็น ก่อน
เขาดี
ใครนะ
บอกคุณว่าดี
แม่
ฮะบอกคุณว่าดี
ร้องไห้แล้ว
น้องลินมาอีกแล้ว น้องลิน
เอ็นน้องไม่เห็น
ขวามือน้องลินนั่งอยู่ที่เดิมด้วยทีนี้
หรอ
อยู่ขวามือเลยเห็นอยู่
อะไรคือการกิน Slurpee ตอนนี้
นี่ลางๆอยู่
เอาดิ
โอ้โถไปนู่นเดี๋ยวต้องกินของดี
กินปูกินปู
แล้วพี่ดู
เลย
เอาว่าผมจะไม่ อิจฉา
เออ
แต่อิจฉาใครอิจฉาใครผมอิจฉาคุณ
เออ
คุณทำดีเกินไปแล้วเดี๋ยว ผมไปยืนด้วยกัน ตา
เขาต้อง ชนข้างล่าง
เขาเก่งอ่ะ
บ้าหรือเปล่า ฮะ
แต่ดีจริง
ก็พี่ภูเก่งอ่ะเขาก็รู้กันหมดแล้วเนี่ยว่า เขาเก่งเนาะ
ร้องคอ
เก่งอยู่แล้วว่าพี่
คือน้ำอ่ะไม่โดนด่าเพราะว่าน้ำอ่ะเต้นเหมือนผีบ้า
แล้ว
ไม่แก
เห็นปะ
เว้ย
เห็นปะรู้สึกไง
น่าสนุกมาก
มองแบบแล้วอ้าวเตยเอาไม่ใช่
ผมจะไว้ผมทรงนี้
ได้ นี่ก็แบบก็ดีอ่ะน่า
เวลานอนต้องนั่งนอน
เอาเว้ยลองแม่เต้นเอา
อะไรนะเราไม่ได้ใช่ไหม
เอาเลย อันเชือกผูกคอไว้ไปก่อน
บ้าเลย
ได้จับมือพ่อแม่ด้วยอ่ะแบบดีใจมาก
ไม่จับได้จับแต่หน้าน้องแม่นั่งไกล
โอ้ยคงเห็นตัวแล้ว
คืออะไร
ใช่มาเห็น
ไม่คืออะไรแม่พี่เอ็มแม่พี่เอ็มเอ็มเอาเอ็ม
ไม่ใช่แม่
เอาไม่ให้แม่เหรอ
ไม่ใช่แม่
น้าเหรอ
นะ
เอ็มเอ็ม
แต่เอ็มแบบ
เอ็มไปไหนไม่รู้อ่ะแล้ว
ไม่เอ็มไปหาแม่เอ็มไป
มา
นั่งอ้วนไม่เห็นอยู่ อ้วนอ้วนบอกน้ำเห็นน้ำ
ถ่ายรูปกัน เร็วๆหนึ่งสอง
ไปบัง
นะ
มือบังเนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเขาตั้งเวลา
มุกเซลฟี่
มันเป็นรายการที่โหดจริงๆนะ
โหดมาก
มันโหดตรงที่คุณ
มันจะโหดกว่านี้ถ้ามุกแม็กเอ้ยถ้าแม็กเอ็มบอกว่าไม่
หนึ่งสองสาม
มือสั่น
เอาใหม่
ถ้าจะสั่นถ้าจะสั่นล้มมาหาแม็กอะไรเนี่ย มุกต้องเข้าใจว่าแม็กเอ็มต้องไปฮันนีมูนกันมุกอย่าทำอะไรให้แม็ก
เนี่ยเกิดมาหล่อโหบ้าหรือเปล่ากระจกก็มี
มันเกิดเมื่อไหร่ซื้อกระจกให้ บอกว่าวันเกิดเมื่อไหร่เนี่ย
เกายากมากเลยอ่ะ
จะพูดอะไร
คันข้างในอ่ะแต่มันไม่ถึงอ่ะ
คือหลังจากนี้มุกก็ห้ามทำแม็กวันไหวแล้วเข้าใจป่ะเพราะว่าเรากับแม็กก็ต้องไปใช้เวลาร่วมกัน
ใช่
ก็เธอไม่ยอมพูดกับเรา
โอเคพี่แม็กเราเข้าใจเราก็
แกก็อยู่กับปูนเนี่ย
ยังอีก
เขาก็เข้าใจ
แต่เขาบอกว่าคู่เราได้ไป
ใช่ผมสีทองทอง
แล้วก็
พี่หาดใหญ่ไปบางแสน
ที่ขาวๆอ่ะไปดูเพื่อน
ถังเบียร์นะ
ไปทำอะไรรู้ไหมไปทำงาน
อ๋อ แชมป์ปี
ขาย
สีทอง
ใช่เหรอหาเงินตลาดที่สตรีทอะ
แชมป์ แชมป์ AF10 มาดู
ได้พี่
นั่งข้างๆใช่ไหมไม่เห็นตอนเดินมาไม่เห็น
เขาดูอยู่ไม่รู้หรอก
ไม่
น้ำไม่รู้จักแต่ว่าออร่ามันขึ้นมา
นั่งอยู่ตรงนี้ป่ะ
ออร่ามันขึ้นมาเองว่าตรงนั้นอะ
เก่งมากเลยนะถังเบียร์
คือดารา
เก่งมากเนี่ย
อายุเท่าคิว
ไม่รู้นะไม่ได้เพื่อแต่ว่าเขา skill สู้กันเลย สู้กันเลยอาจจะเหนื่อยกว่า
เป็นอะไรคะคุณ
จริง
ไม่แบบ
เก่งมาก
คือถ้าแบบเราไม่รู้จักนะแค่มองก็รู้แล้วว่าออร่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา
คือไปยืนแบบ
ก็นั่งแบบ
ตรงนั้นแล้ว
แฟนจ๋าตรงนั้นไว้แต่รู้สึกว่า มันมีอะไรแบบ สู้ขึ้นมามันมีแบบปุ้งขึ้นมา
เฮ้ยเราต้องเซเลบ
น้ำก็น่าเสียแบบนึงก็กลับมาไม่ทำ รู้สึก
ลืมไป
รู้สึกตุ้มขึ้นมาทำไมแฟนจ๋าฝั่ง
ที่ทำอยู่ที่ไหน
ฝั่งที่ถังเบียร์ น้ำของตรงนั้นไม่รู้จัก แต่รู้สึกว่าเขาอะคือเลย คือบุคคลที่แบบ
เป็น
คือบุคคลคนหนึ่งอะที่แบบมันปุ้งขึ้นมาแล้วแบบแฟนจ้า
ทำสีได้นี่
รู้สึกแบบ
เหมือนกันที่เหมือนกัน
ก็เลยกลับแล้วกลับไปอีกฝั่งหนึ่งค่อยเปลี่ยนอารมณ์
อันนี้เท่าไหร่
ตอนเพลงตีมอะแบบมองไปข้างล่างใช่ไหมคนอย่างเยอะแต่จันเห็นเขาคนแรกแบบบุ๊บแล้วเขายิ้ม เราไม่เห็นใครเลยจริงๆคือไม่คือจริงคือหาแม่เข้าใจป่ะแต่เห็นแบบ เหมือนมันออร่า
หาแม่เพิ่งเจอตอนตีมสุดท้ายเนี่ยแหละ
นั่นแหละเขาประกาศผลอ่ะ
พี่คือวิ่งไปใครเดี๋ยวนะใครวิ่งไปทางซ้ายคนแรก
ความฝ่ายนะเป็น
แต่รู้นะมาเห็นไอ้มุกวิ่งอยู่รีบๆวิ่งไปแล้วอ่ะวิ่งโคตรเร็วอ่ะ คือตอนแรกวิ่งไปหาฝั่งแม่
ตอนแรกนั่งคิด
ตอนแรกเอ็มอ่ะชวนน้ำไปบ้านขอบคุณแฟนคลับใช่ปะตอนแรกฝั่งนี้ก่อนแล้วก็สักพักหูไปไกลใครก็
คือน้ำมาเห็นพี่ปูลงไปอยู่ข้างล่างก่อนแล้วน้ำมาเห็นพี่ปูแล้วว่าพี่ปูน่ะลังเลเนาะไปแล้วน้องวิ่งไปเลย
คือแบบวิ่งมาเลยนะ
ไปได้ไหมวะ
หมดเลย
ไม่รู้คือสะกิดใครไปไม่รู้ไปฝั่งที่
ใครพาวิ่ง
ไม่รู้
พี่ปูนไปก่อน
แต่ตอนเราได้ไหมออกมาจากกลุ่มแล้ว
พูดแหละพูด
คนเดียวเลยมาแต่พอ
น้ำตามมา
เลยกลับเข้าไปดีกว่าเลยกลับเข้าไปแล้วพอหันไปเอาไปด้วยกัน คือมีความคิดที่อยากไปแต่
ไม่รู้ไปได้
กล้าไป
คือมันต้องมีเพื่อนก็อย่างตอนแรกพี่ปูนไม่กล้าไปวิ่งไปเห็นแล้วลังเลไป
บอกหน่อย
ผมเห็นคนใครวิ่งไปทางขวาของเวที
งั้นถ้างั้นน้ำน้ำกับพี่ปูน
ใครวิ่งไปก่อนอะ
พี่
น้ำสองคน
ผมมาไปซ้ายคนแรกเลยก็พาน้ำ
ใช่เหรอน้ำว่าเห็นแต่เห็นน้ำ
ไปกับ
ใช่คิวบอกให้ไป
พยักหน้าปุ๊บวิ่ง
พี่ไป
น้องไม่รู้คนสุดท้าย
แต่รู้สึกว่ามันดีนะถ้าเราได้ทำงานทุกอาทิตย์อ่ะ มันได้เขาหาเขาเราได้กำไรใจ
แต่คุณแต่ต้องไม่ได้
แต่ประเด็น
ดีใจทุกๆคน โอ้ย โอ้ย โอ้ย
แล้วแต่เลย
ออกมาแล้วพี่ก็ตัวผอมเพรียวเรียวโกะ